สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำบ่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการต่อขั้วหลอดไฟให้ถูกต้องและปลอดภัยนะครับสำหรับขั้วหลอดไฟแบบขั้วเกลียวแบบนี้นะครับ ซึ่งใช้กับหลอดไฟอย่างดีนะครับ ในการนำมาต่อใช้งาน แต่ว่าบางท่านเนี่ยเวลานำมาต่อใช้งานเนี่ยอาจจะไม่ถูกต้องปลอดภัยเท่าที่ควรในคลิปนี้เราจะมาดูครับว่าเราจะต่อแบบไหนให้มันปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับผมสำหรับขั้วหลอดไฟแบบขั้วเกลียวแบบนี้นะครับ มันจะมีจุดต่อเนี่ยอยู่2จุดนะครับผมคือตรงกลางนะครับผมกับตรงข้างนะครับ ซึ่งปุ่มการต่อเนี่ยก็จะมีอยู่2จุดด้วยกันนี่คือตรงกลางนี่คือตรงข้างนะครับผมแล้วก็ในแผนผังที่ผมได้เขียนมาเป็นตัวอย่างนะครับในการต่อเนี่ยผมเขียนมาต่อ2แบบเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับผมแล้วเราจะต่อแบบไหนให้ถูกต้องคือแบบด้านบนนี้นะครับผม สายไฟที่นำมาต่อก็จะมีอยู่2สายคือสายลายแล้วก็ neutral คือสายลายนะครับอักษรย่อตัว L คือสายที่มีไฟแล้วก็ตัว N นะครับ neutral คือสายที่ไม่มีไฟ ทีนี้เมื่อเรานำมาต่อก็คือ เอาสายลายเนี่ยวิ่งผ่านสวิตช์นะครับผมเราอย่านำเอา ตัวสวิตช์เนี่ยไปวิ่งผ่านสาย neutral นะครับผมเอาสายลายคือมีไฟเนี่ยมาผ่านสวิตช์นะครับแล้วก็ทีนี้เราก็ต่อมาที่ตัวขั้วหลอดนะครับผมนี่ เราต่อเข้าจุดตรงกลางนะครับ คือ จุดตรงนี้นะครับผมตรงกลางตรงนี้นะครับผมนี่ ให้เราดูให้ดีนะครับ ให้ตรงกันนะครับผมแล้วคราวนี้สาย neutral นะครับ ให้เรามาต่อที่ด้านข้างตรงนี้คือตัวจุดตรงนี้นะครับผมนี่ที่ต่อที่ถูกต้องนะครับ แต่ด้านล่างเนี่ยบางคนเนี่ยเวลานำมาต่อก็คือสายที่มีไฟคือสายลายนะครับ วิ่งเข้ามาต่อที่จุดตรงด้านข้างตรงนี้นะครับ แล้วก็เอา neutral นะครับมาต่อเข้าจุดกลาง ตรงนี้จะไม่ปลอดภัยนะครับผมที่เป็นการต่อที่ไม่ถูกต้องนะครับผมนี่ ต้องเอาตัวลาย มาเข้าจุดตรงกลาง neutral เข้าข้าง ทำไมจึงเป็นแบบนั้น เพราะว่าบางทีเนี่ยเรา ต่อใช้งานแล้วเราลืมนะครับ ปิดสวิตช์ไฟนะครับผม แล้วบางทีเราเปลี่ยนหลอดไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราถอดเปลี่ยนอย่างเงี้ยบางทีมือหรือว่าอุปกรณ์เครื่องมืออะไรเนี่ย มันไปสัมผัสถูกตรงขั้วของหลอดไฟตรงนี้นะครับผมถ้าเราเอาตัวสายที่มีไฟมาผ่านด้านข้างตรงนี้คือตรงรูปด้านล่างตรงนี้นะครับผม เราก็มีโอกาสที่จะโดนไฟช็อตได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเอาสายลายสายมีไฟเนี่ยมาผ่านเข้าจุดกลาง เราก็จะ ไม่มีโอกาสที่โดนไฟช็อตนะแม้ว่าเราจะสัมผัสตรงด้านข้างนี้ก็ตามนะครับผมนี่ นี่ก็เป็นวิธีการที่จะต่อแบบหลอดขั้วเกลียวแบบนี้ให้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะครับ ให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยเราไปซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้า ซื้อหลอดไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมอย่างผมเนี่ยผมไปซื้อมาเป็นของยี่ห้อเลมตันนะครับ ผมเขาก็จะมีแบบแปลนของการต่อที่ถูกต้องมาให้ดูเลยนะครับ ผมดีด้านบนเนี่ยคือต่อที่ถูกต้องก็คือเขาจะเอา จุดสายลายนะครับ มาผ่านตรงกลางตรงนี้ขั้วตรงกลาง แล้วก็เอานิวตันนะครับ มาผ่านตรงข้างตรงนี้นะครับ ผมมาเชื่อมเข้าตรงข้าง นี่ ตามจุดตรงนี้นะครับ นี่เอาลายมาเข้าตรงนี้ เอานิวตันมาเข้าตรงนี้นะครับ ผมส่วนด้านล่างเนี่ยนะครับ ผมบางทีมีการพ่วงหลอดนะครับ ผม ก็จะถูกบ้างผิดบ้างนี่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราต่อผิดก็คือนี่เอาตัวลายนะครับ ผมมาเข้าด้านข้างตรงนี้นะครับ ผมแล้วก็เอานิวตันมาเข้าจุดตรงกลางตรงนี้นะครับ นี่ แต่อย่างนี้ต่อถูกอย่างนี้ต่อผิดอย่างเงี้ยนี่เขาเลยเขียนเป็นเครื่องหมายเอาไว้ให้เราดูนะครับ ผมก็ถือว่า ดีมากๆเลยนะครับ มีแบบแปลนในการต่อให้ถูกต้องด้วย นะครับนี่สำหรับ หลอดไฟของแลมตันนะพอดีซื้อมาใช้งานก็ถือว่า เป็นโอกาสดีที่อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆให้รู้จักวิธีการต่อแบบนี้ให้ถูกต้องนะครับ เพราะว่าหลอดพวกนี้มันก็ ต่อกันเยอะแยะมากมายนะครับ ผมแต่บางคนก็ต่อถูกบ้างต่อผิดบ้างนะครับ ผมก็ถ้าเราต่อให้ถูกต้องก็จะได้รับความปลอดภัยในการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับเซฟตัวเองนะครับ เพราะว่าไฟฟ้าเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ต้องทำการศึกษาแล้วก็ต่อใช้งานให้ถูกต้องจริงเพราะว่ามันมีอันตรายนะครับผมคลิปนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ต้องการจะรู้จักวิธีการต่อให้ถูกต้องและปลอดภัย ก็เลยอยากจะนำมาเสนอเอาไว้นะครับ เป็นแนวทางนะครับผมคิดว่าก็คงจะเข้าใจกันนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ขอจบรายละเอียดในการนำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาติดตาม รับชมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ